เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมได้นำเอาสาระความรู้ในเรื่องของการทานถั่วงอกดิบนะครับซึ่งการทานถั่วงอกดิบเนี่ยอาจจะมีอันตรายถึงชีวิตได้นะครับเพราะอะไรเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในคลิปนี้นะครับ สำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะเรียนรู้หรืออยากจะรับทราบข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์กับเรานะครับวันนี้คุณผู้ชมสามารถเรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้นะครับเพียงแต่ท่านกดติดตามเท่านี้ท่านก็ไม่พลาดในสาระดีๆในคลิปต่อไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของถั่วงอกดิบกันนะครับทำไมการทานถั่วงอกดิบถึงอาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้นะครับ ถั่วงอกดิบเนี่ยส่วนใหญ่นะครับเขาจะพบในเรื่องของสารปนเปื้อนเชื้อแบคทีเรียอย่างซัลโมเนลลาหรืออีโคไลซึ่งไม่ใช่แค่ในประเทศเราเท่านั้นนะครับในต่างประเทศก็พบเหมือนกัน ซึ่งเชื้อโรคนี้เนี่ย ในช่วงเวลาที่เขาทำการเพาะถั่วงอกนะครับความชื้นและอุณหภูมิของถั่วงอกในการเจริญเติบโตเนี่ยนะครับ มันจะเหมาะในเรื่องของการเจริญเติบโตของเชื้อโรคด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนี้เนี่ยถั่วงอกยังพบสารฟอกสีที่มีฤทธิ์ฟอกขาวได้สูงนะครับเพราะผู้ผลิตบางรายเนี่ยนำสารฟอกขาวมาแช่ถั่วงอกทำให้ถั่วงอกเนี่ยมีสีขาวอวบน่ารับประทานนะครับแล้วก็เก็บไว้ได้นานด้วยครับและถึงแม้ว่าจะมีการอนุญาตให้นำมาใช้นะครับในเรื่องของสารฟอกขาวเนี่ยเช่นโซเดียมซัลไฟด์แต่เนื่องจากเป็นสารฟอกขาวที่มีฤทธิ์การฟอกต่ำ ผู้จำหน่ายจึงนิยมใช้สารฟอกขาวประเภทที่ไม่อนุญาตให้ใช้ในอาหารมากกว่าก็คือโซเดียมไฮโดรซัลไฟด์มาผสม ซึ่งสารนี้นะครับจะมีฤทธิ์ฟอกขาวได้สูงกว่าประเภทแรก สองถึงสาม เท่าเชียวนะครับสามารถฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ได้แต่ก็มีอันตรายต่อร่างกายเมื่อเราทานเข้าไปนะครับจะทำให้เกิดการหายใจขัด ความดันโลหิตต่ำปวดท้องอาเจียนอุจจาระร่วงสำหรับผู้ที่แพ้อย่างรุนแรงหรือป่วยเป็นโรคหอบหืดเนี่ยจะมีอาการรุนแรงมากขึ้นมีอาการช็อกหมดสติและเสียชีวิตได้นะครับวิธีการหลีกเลี่ยงอันตรายจากถั่วงอกนะครับ หนึ่ง หลีกเลี่ยงการรับประทานถั่วงอกดิบหากไม่ทราบแหล่งผลิตที่ชัดเจน สอง ปรุงถั่วงอกให้สุกก่อนรับประทานเสมอ อาจจะบอกกับร้านอาหารนะครับว่าให้ลวกหรือปรุงถั่วงอกให้สุกก่อนใส่ลงไปในก๋วยเตี๋ยวและเมนูอาหารอื่นๆเป็นต้นนะครับเพราะว่าการปรุงถั่วงอกให้สุกก่อนรับประทานเนี่ยจะทำให้สารไฮโดรซัลไฟด์ที่อาจมีอยู่ในถั่วงอกเนี่ยถูกทำลายด้วยความร้อนซึ่งจะปลอดภัยกว่าการนำถั่วงอกดิบมารับประทานสดๆนะครับ สาม ไม่ควรเลือกถั่วงอกที่มีสีขาวผิดปกติ สี่ หากจำเป็นต้องรับประทานถั่วงอกดิบจริงๆ ควรหลีกเลี่ยงถั่วงอกที่มีสีคล้ำ มีส่วนเน่าเสียปนอยู่ เพราะอาจทำให้เกิดอันตรายท้องเสียได้นะครับ นอกจากนี้นะครับ ในถั่วงอกก็จะมีไฟเตต ซึ่งไฟเตตเนี่ยจะพบมากในพืชตระกูลถั่ว ไม่ว่าจะเป็นถั่วเหลือง ถั่วลิสง ถั่วเขียว หรืองา ดังนั้นในถั่วงอกดิบจึงมีไฟเตตสูง แต่ถ้าปรุงให้สุกไฟเตตจะสลายไป หรือมีปริมาณน้อยลง โอกาสที่ไฟเตตจะไปดูดซับแร่ธาตุต่างๆ จึงน้อยกว่าการรับประทานดิบๆนะครับ ไฟเตตเนี่ย ที่มีในถั่วต่างๆเนี่ยนะครับ จะมีลักษณะคล้ายฟองน้ำมัน จะไปจับหรือดูดซับธาตุแคลเซียม เหล็ก สังกะสี และฟอสฟอรัส หากรับประทานเข้าไปมากๆเนี่ย ร่างกายจะไม่สามารถดูดซึมแร่ธาตุเหล่านี้ได้ ถ้าเรารับประทานอาหารที่มีแร่เหล่านี้เข้าไป พร้อมกับถั่วงอกดิบ ไฟเตตก็จะดูดซึมแร่ธาตุเหล่านี้ ตัวอย่างเช่น เรารับประทานปลาเล็ก ปลาน้อย เพื่อหวังจะได้แคลเซียม ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็รับประทานถั่วงอกดิบเข้าไป ก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยดูดซึมธาตุแคลเซียมได้น้อย แต่ถูกขับออกมาทางอุจจาระหรือปัสสาวะมากกว่านะครับ ครับ และนี่ก็คือสาระความรู้นะครับ ในเรื่องของการทานถั่วงอกนะครับ การทานถั่วงอกดิบอาจเสี่ยงอันตรายถึงชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าปรุงให้สุกก่อนก็จะปลอดภัยนั่นเองนะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรนะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้มารับทราบข้อมูลข่าวสารอื่นๆกันในคลิปหน้า สำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ